สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการองค์เทพเสริมดวง
เทพเสริมดวง วันนี้เราจะมาพูดถึง วิชาเหรียญทำน้ำมนต์ และเหรียญยันเกาะเพชร โดย พระราชพรหมยานเถระหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงนะ แล้วทำไมวันนี้เรามาคุยกัน เพราะว่า ท่านได้ สมัย ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านได้สร้างเหรียญทำน้ำมนต์ขึ้นมาแต่เป็นรุ่นหนึ่งนะ รุ่นนั้นก็หมดไปแล้วผมก็ไม่มีปัญญาไปหามานะครับพูดตรงๆนะแต่ถ้าเป็นรุ่นสองเนี่ย นะสมัยที่หลวงพ่อนั้นสร้างเนี่ยผมก็ยังมีปัญญาหาได้อยู่นะอันเนี้ยแบบเนี้ยประมาณเนี้ย มีคนเคยถามว่าอาจารย์ โควิดเนี่ยเราจะทำยังไงเราถึงจะแก้โรคระบาดนะไม่ว่าจะเป็นโรคสารพัดโรค โรคร้ายอะไรต่างๆเราจะแก้ยังไง ก็ถามผมอย่างนี้ผมก็เลยมานั่งคิดๆนะ ว่าวันนี้เลยมาทั้งทำตอน เหรียญทำน้ำมนต์นะทั้งแก้และกัน ถามว่าเหรียญทำน้ำมนต์ทั้งแก้และกันเนี่ย นี่คือรูปหลวงพ่อสิงห์ดำ ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะว่า พระที่ทรงอภิญญาขนาดเนี้ยแล้วมีฤทธิ์ขนาดเนี้ย ผมให้ความเคารพอยู่แล้ว เคยมีคนถามว่าอาจารย์ หนูจะทำยังไงถึงจะกันไม่ให้โควิดเข้าบ้านได้ หรือเจ้าหน้าที่โรคระบาดเข้าบ้านได้ คุณก็ต้องมีรูปหลวงพ่อฤาษีลิงดำอย่างนี้แหละครับนะบูชา ไว้หน้าบ้านหรือบูชาไว้ในบ้านนะเขตแดนใดที่มีหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นผู้ปกป้องนะ ดูแลรักษาเขตนั้นจะไม่มีพยันตรายนะที่เป็นเกิดจากเจ้าหน้าที่โรคระบาดเข้ามาวุ่นวายวอแวนะอันนี้พูดตามหลักความจริงเลยนะหลายๆคนก็ชอบถามผมว่าอาจารย์ โรคระบาดเนี่ยพวกเราเนี่ย ทำไม พวกเราเนี่ยถึงต้องมาเจอโรคระบาดอะไรอย่างนี้ก็มันเป็นกฎแห่งกรรมแล้วท่านก็เคยพยากรณ์ไว้ว่าโรคระบาดเนี่ยจะแรงขึ้นประมาณปี63 64ขึ้นไปนะแล้วท่านก็พยากรณ์เกี่ยวกับสงครามใหญ่ นี้เรามานั่งคุยกันนะว่ามีอะไรมั่งที่จะแก้กรรมก็เนี่ยแหละครับนะผมก็เอามาแนะนำให้คุณแล้วนะ
อืม
และอย่างหนึ่ง ยันทำน้ำมนต์เนี่ย นะหรือเหรียญทำน้ำมนต์เนี่ยนะ เกิดจากกรรมฐานนะอันนี้เหรียญนี้ทั้งกันและแก้โควิดและกันได้ทุกโรคนะที่เป็นโรคระบาดหรือว่าโรคที่เกิดจากกัมมันตรังสีนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีและอาวุธชีวภาพหรือโรคประหลาดที่เป็นสายกฎแห่งกรรมทุกประเภทเหรียญนี้กันได้หมดนะผมทุกวันนี้ผมใช้อาบ
อืม
ดื่ม นะใส่เหรียญ
เอาไว้คล้องคอเพื่อกัน
ใช่กัน
เชื้อโรคเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยค่ะเชื้อโควิดมันล่องลอยอยู่ในอากาศเอาใส่เหรียญเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
เหรียญทำน้ำมนต์เนี่ย พกไว้ในเสื้อก็ได้หมายถึงว่าห้อยคอนะ
อืมอืม
แบบนี้ค่ะแบบนี้ก็ได้นะอันนี้นะคะ
อืม
นี่นะคะ
เนี่ยอาจารย์โอก็ห้อยไม่ใช่ว่าผมจะแนะนำว่าคน
แล้วก็ห้อยไว้กับตัวเวลาเราออกไปข้างนอกเราก็ใส่หน้ากากปกติ2ชั้นเลยก็ได้แต่ว่าคุณ จะมีเกราะคุ้มกัน
อืม
ในวงเท่าไหร่คะอาจารย์
ระยะ4เมตรนะผมมีความเชื่อเพราะว่าผมเคยไปฟังในคลิปของท่านในระยะ4เมตรเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นคนที่ อะไรนะ
เชื่อในพระพุทธเจ้า
เชื่อในพุทธเจ้าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวของผมนะผมเชื่อในหลวงพ่อสิงห์ดำผมเชื่อในบารมีของพระราชพรหมยานเถระนะ ก็คือว่าทำไมเชื่อเพราะว่า ผู้ทรงอภิญญานะที่มีความรู้มากเนี่ย มีความรู้แบบรู้การล่วงหน้านะว่าจะมีโรคระบาดถึง30ปีข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่หาได้ง่ายๆครับนี่ท่านรู้นะว่าจะเกิดโรคโควิดโควิดนี่คือมงกุฎประเภทหนึ่งนะและท่านสร้างทั้งมงกุฎเพชรสร้างทั้งเหรียญทำน้ำมนต์ในยุคนั้นเหรียญทำน้ำมนต์ในปี32ของท่านราคาก็แพงมากนะหลักหลายหมื่นถึงแสน อันนี้เรื่องจริงครับนะเราก็เลยเอานำมาแนะนำในเหรียญทำน้ำมนต์รักษาทุกโรคนะเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญคลายกฎแห่งกรรมเป็นเหรียญที่เรียกว่าเอาไว้ห้อยติดตัวเพื่อป้องกันรังสีถ้าว่าเพี้ยกระโดดนะโดนพวกแบบ ของไม่ดีนะเหรียญนี้จะถอนได้แล้วก็ป้องกันทั้งกันและแก้เหรียญนี้จึงมีคุณอนันต์นะครับนะสำหรับคนในอนาคตที่จะใช้กัน เพราะหลายคนไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าง
ค่ะ อันนี้คือห้อยไปข้างนอกคือกันและแก้ก็คือถ้าเกิดว่าสมมุติเป็นแล้ว
เป็นแล้วก็สามารถถอนไข้ได้เพราะเหรียญนี้
เอาน้ำมา แล้วก็เอาเหรียญมาจุ่มในน้ำนะคะ
ใช่จุ่มในน้ำ
หรือไม่ก็เอาภาพนี้ก็ได้เอาไปวางที่อย่างแพ็คน้ำแพ็ค6ขวดเงี้ยค่ะ แพ็คอะไรนะแพ็ค1.5 ลิตรใช่ไหม1.25 ลิตรเงี้ย เอามาวางไว้บนแพ็คที่เป็น น้ำที่ยังไม่ได้เปิดก็ได้นะคะอันนี้
น้ำบริสุทธิ์ครับนะ
น้ำเอาวางบนถุงนะคะให้สัมผัสกับปากขวด ได้สัมผัสกับขวดนะคะอันนี้รูปภาพนี้นะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือพระราชพรหมยานนะคะเอาไว้ที่รูปภาพแล้วไงต่อคะอาจารย์ทอม
พุทธคุณท่านอนันต์พุทธคุณท่านเนี่ยมีอนันต์เหลือหลายในที่นี้ท่านจะคอยแบบเหมือนกับว่าส่งพลังงานนะลงมาถึงด้านล่างในการที่จะแก้พิษร้ายไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด เอดส์มะเร็งนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีและอาวุธชีวภาพหรือโควิด -19 ในยุคปัจจุบันนี้ท่านก็รักษาได้ถึงแม้จะมีแต่รูปนะผมบอกได้แค่ว่า
เอารูปวางไว้ที่น้ำเสร็จแล้วอะไรต่อคะอาจารย์ท็อป
อธิษฐานจิตครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชเดชะเดชังขอเดชเดชะ จงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิดอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิดอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชเดชะเดชังขอเดชเดชะ
จงมา
เป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิดนะ
สามจบใช่ไหมคะ
ใช่แค่นี้อธิษฐานจิตใช่และอธิษฐานจิต
ต้องจุดธูปไหม
ไม่ต้องบทนี้จริงๆไม่ต้องแต่ถ้าว่าอยากจะจุดธูปไหว้ท่านไหว้ได้จุดได้จุดแล้วก็ไหว้จุดแค่เพียง5ดอกหมายถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์5ดอกจริงๆเพราะในพิธีใหญ่หลวงพ่อสิงห์ดำทุกครั้งอ่ะผมจำได้ว่าการจุดธูปจะมีแค่เพียง5ดอกเท่านั้นหมายถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยมีแค่นี้จริงๆนะครับนะสำหรับสายหลวงพ่อสิงห์ดำเนี่ย อย่างภาพเนี่ยเป็นภาพที่เรียกว่าเอาไปปริ้นนะแล้วปกป้องคุ้มครองไฟนะปริ้นแล้วปกป้องคุ้มครองปกปักรักษาลูกหลานได้ภาพเนี่ยนะ ซึ่งท่านอาจารย์โอ ก็จะบอกอย่างหนึ่งว่า
ขนาดประมาณนี้นะคะเนี่ย เท่าฝ่ามือ
4x6 4x6 รูปอ่ะ ขนาด 4x6 ถามว่ารูปเล็กขนาดเนี้ยแต่ว่าท่านบอกมาแล้วว่า ในพื้นที่ใดก็ตามไม่ว่าเขตแดนใดก็ตามที่มีท่านคอยปกป้องรักษาอยู่ก็คือรูปนะก็จะเกิดพลานุภาพอำนาจพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพใน พื้นรูปเนี้ยก็มี ยันเกาะเพชรยันเท้ามหาชมพูนะยันทำน้ำมนต์นะยันตะกรุดเมมีหมดในอยู่ในนี้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นยันทั้ง6นี้จะเป็นยันที่ปกป้องคุ้มครองปกปักรักษาคนที่ บูชาในบ้านได้ผมเชื่ออย่างหนึ่ง พระเกจิเนี่ยเขาบอกว่าพระแพงๆอ่ะเราไม่มีปัญญาซื้อท่านพูดคำนี้นะ หลายๆคนบอกว่าไม่มีปัญญาซื้อให้เอารูปเนี่ยมาบูชาแค่รูปเนี่ย ก็เป็นรูปลักษณะของท่านท่านสามารถออกมาจากรูปได้ผมเชื่ออย่างนี้นะถามว่าทำไมเชื่อมากเพราะว่า ทุกครั้งอ่ะที่ผมในนิมิตอ่ะนิมิตทุกคนจะต้องเป็นรูปหมดเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีรูปนิมิตเนี่ยทุกคนจะไม่สามารถที่จะสื่อได้หรืออะไรได้แต่ถ้ามีรูปในนิมิตเนี่ยทุกคนสามารถทำได้นะทำการบูชาก็ได้การกราบไหว้ก็ได้ขอบารมีท่านก็ได้นะเพราะว่า ตราบใดที่ยังมีรูปดำรงอยู่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะตราบใดที่ยังมีรูปดำรงอยู่เนี่ย สามารถที่จะขอบารมีได้โดยตรงส่วนเหรียญทำน้ำมนต์เนี่ยเหรียญเนี่ย ก็จุ่มเอาลงไปในขวดน้ำต่างๆไม่ว่าที่เราจะกินทั้งหลายหรือว่าเราจะดื่มทั้งหลายยันข้างหลังเรียกว่ายันทำน้ำมนต์นะเป็นยันเขาเรียกว่าพระสารีบุตรตัดกรรมโดยจริงแล้วอ่ะ ถ้าใครก็ตามที่ไม่เชื่อนะก็เอาไปใช้อ่ะเท่ากับปามาสพระรัตนตรัยสามโดยจริงแล้วผมเอามาเผยแพร่เพราะว่าอยากจะให้คนที่แบบว่า ยังมีคุณธรรมในใจยังมีเขาเรียกว่าคุณธรรมมีหลวงพ่อฤาษี
ความระลึกถึงพุทธพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกว่าอภิญญาของพ่อจะอยู่กับลูก สมบัติของพ่อ สมบัติของหลวงพ่อสิงห์ดำท่านชอบพูดไว้ว่า เมื่อพ่อจากไปแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออภิญญาของพ่อจะอยู่กับลูกอภิญญาหมายถึงการระลึกนึกถึงรูปลักษณะของท่านและการกราบไหว้การให้ความเคารพต่อรูปลักษณะของท่านอภิญญาของท่านจึงมานะโดยมีท่านอาจารย์โอมาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังนะ นะหลายครั้งเนี่ย
อาจารย์ท็อปนี่ศึกษามาดีมากค่ะ
นะผมก็มาเล่าแบบคร่าวๆให้ฟังว่าในยุคโควิดอย่างนี้ควรมีเหรียญทำน้ำมนต์เหรียญยันเกาะเพชรนะ
และเหรียญหลวงพ่อเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ
เนี่ยเหรียญยันเกราะเพชรนะข้างหลังเป็นรูปยันเกราะเพชรข้างหน้าเป็น
ยันอยู่กับเพชร ท่าน
หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะเป็นเหรียญนะครับนะสร้างในปี2555โดยหลวงพ่ออนันต์ครับที่เรามีก็ยังพอมีจำหน่ายอยู่อ่ะ
พระฤาษีลิงดำค่ะ ของจริงนะคะของจริงเพราะมีต่อโค้ดด้วย
นะอ่ะติดต่อนะครับเช่าบูชากับท่านอาจารย์โอได้ที่นะ
ของแท้จากวัดท่าสุงค่ะ อาจารย์ท็อปนะเมตตามหานิยม Facebook เบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16
นะตามนี้ครับและท่านอาจารย์โอครับ
นะคะ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ15
เนี่ยครับนะติดต่อได้ตามนี้นะครับถ้าใครต้องการเช่าบูชาไม่ว่าจะเป็นเหรียญทำน้ำมนต์เหรียญยันเกาะเพชรหรือรูปนะก็ยังพอมี
รูปภาพก็ใครอยากได้บอกนะคะ เราก็ขายนะคะ
ก็จำหน่ายอยู่นะครับนะ
จำหน่ายอยู่
ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ